สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะวันนี้สาวบ้านป่าพามากินหนมจีนซาวน้ำปลาร้าครับพี่น้องค่ะ สัญญาปรุงพริกแล้วค่ะเนี่ยปรุงพริกแล้วหนมจีนซาวน้ำปลาร้าพี่น้อง เทปลาร้าลงไปค่ะนัวๆปรุงเองนะคะพี่น้องค่ะนี่ ปรุงเองนะคะ นี่ นี่จ้ะ ใส่พริกอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องหนมจีนซาวน้ำปลาร้าของซอนย่า ทำเองนะคะ ผักลวกค่ะ มีกระเจี๊ยบ นี่กระเจี๊ยบ แล้วก็ มะแข้งนะคะบักแข้งอ่ะ มะเขือพวงผักบุ้งลวก เอ่อยอดบวบลวกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ กินไป <laughs> มีกระถินริมรั้วชะอมสตอแล้วก็ ลูกมะระค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะพี่น้อง มาแซ่บด้วยกันจ้ะ อืม วาย อืม พี่น้อง นี่ ยอดบวบ พี่น้องค่ะ มาค่ะแซ่บๆด้วยกันจ้า อืม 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 ครับ อืม ผักบุ้งลวก มาค่ะ อืม มะระ ต่อ
ไม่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  ประชาชนประชาชน
แบบประชาชนใคร
ไม่ประชาชนไม่
พ่อเอาให้เหรอ เนี่ยแม่ไปรูดแล้วบอกพ่อแม่ไปรูดแล้ว แม่ไปรูดไหนของใช้ บอกพ่อถึง เร็วแม่ไปรูดแล้วเมื่อเช้า
แม่เอาบัตรรูปของฉัน
บอกว่าแม่ไปรูดแล้วพอแค่นี้
ไปรูดแล้ว
แม่รูดแล้วเมื่อเช้า รูดของใช้
ม้วนลงแล้ว ใส่เสื้อสี
อืม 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 อร่อย อืม อืมลืม อืม ลืมเลย แม่มีโค้กอยู่ข้างในนะเนี่ย แม่กินเสร็จก่อน
กินขนมปัง กินดีกว่า
กินไป อืม แคบหมู ลืม อืม อืม แซ่บด้วยกันจ้าพี่น้องค่ะ ขนมจีนโอ้ย อืม อืม มะเขือพวง อืม
แม่
เออ อะไรลูก
ไม่มีบัตรเดียว
ทำไมล่ะ
เขียนบัตรบัตรรูป
บัตรรูดอะไร
บัตรรูปข่าวอะไร
อ๋อ ของยายเหรอ ห้าศูนย์แปด
อืมศูนย์แปดแล้วก็
ห้าหกเจ็ด แค่นั้นแหละ
นี่
อืม สองศูนย์แปดเด้อ
สองศูนย์แปด
อืม สองศูนย์แปดห้าหกเจ็ด
สองศูนย์แปดห้าหกเจ็ด
อืม
ห้าศูนย์แล้วก็
ฮะ
อันเนี้ยห้าศูนย์แล้วก็อะไร
อะไร
ห้าศูนย์แล้วก็อะไร
ห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปดแล้วก็
ห้าหกเจ็ด
ห้าห้าหกเจ็ดแค่นี้
อืม
หกตัว
เออ ของแม่รูดแล้ว แม่รูดของใช้ อืม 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 พี่น้อง อืม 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 ฮะเอออืมอย่าเสียง เสียง อืม เบาๆหน่อยลูก อืม อืมเผ็ด อืม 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 อ่ะ อ่ะ เผ็ด อืม อืมร้อนร้อนปากเลย อืม อืม อ่ะ อ่ะ อืม อ่ะ อืม โอเคจ้าพี่น้องจ้าได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีก่อนละแซ่บมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ ว้า